นะครับ Human Tone นะครับก็ต้องบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของความเท่าเทียมนะครับ ความหลากหลายเนี่ยคือความเป็นมนุษย์เนาะก็อย่างสโลแกนของอีจันเลยนะครับแล้วก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงานอีจันก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบแบบเสพข่าวเสพคอนเทนต์ในเพจอีจันอยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็นเกียรติมากๆครับผม
เป็นไงบ้างครับงานวันนี้
โอ้ยดีมากๆเลยครับ ก็เป็นการแสดงความหลากหลายที่หลากหลายจริงๆครับ แล้วก็ยินดีด้วยเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
รู้สึกไงบ้างกับประเทศไทยที่ปีนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าปีก่อน
โชคดีมากครับที่ยังได้เห็นเนาะก็ พูดไปก็เหมือนจะดราม่า <laughs> เราผ่านมากันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับในเรื่องของการใช้ชีวิตเองนะครับหลบหลบซ่อนๆก็เคยทำมาแล้วเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบ โอเคไม่ว่าจะเป็นในช่วงไหนก็ตาม โอเคไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเคไม่ว่าในช่วงไหนก็ตามก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นแล้วก็ได้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับก็ ขอบคุณทุกเสียงแล้วก็ทุกแรงเชียร์ที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ด้วย
จริงๆเราสองคนก็มีส่วนในการที่ผลักดันอยากให้มันเป็นรูปธรรมสักที ณวันนี้มันก็คืบหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเรา หายเหนื่อยยังหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า มันเป็นแค่ stage แรก วาระแรกว่างั้นเถอะ <laughs> เรายังจะต้องต่อสู้มันแบบอีกหลายๆขั้นตอนเหมือนกันครับมันยังมี process ที่แบบว่าต้องเอาใจช่วยแล้วก็ผมเชื่อว่าวาระแรกผ่านไปขนาดนี้ เรื่องดีๆต้องกลับเข้ามา สู่หมู่เราแน่ๆครับ <laughs> ครับผมก็ต้องบอกว่าปีนี้มันเป็นปีที่ค่อนข้างมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรามีหลายๆเสียงแล้วก็มีทุกกระแสที่เกิดขึ้นทำให้ วันนี้ มันมีการเซเลบรตกันเกิดขึ้นจริงๆครับผม
ระหว่างพลัสเตอร์เราเป็นยังไงบ้างเพราะพลัสเตอร์บอกว่าถ้าไม่มีเราพลัสเตอร์ก็จะไม่มีวันนี้เหมือนกันเราคอย support เขาตลอดทุกช่วงเวลา
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับแฟนคนนี้
ก็ <laughs> ก็ดีครับ
ไปงานแต่งงานนะ
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
ก็เดี๋ยวรอให้หลายๆอย่างลงตัวก่อนแล้วกันครับ
เรา support เขาด้านไหนบ้างอะคะ
ก็ทุกๆเรื่องเลยครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการปรึกษามากกว่าครับ
แต่ว่าโชคดีที่มีเราเพราะว่าเรายอมรับความเห็นเขาตลอดเวลาแม้เขาจะตัดสินใจอะไรเราก็
ให้กำลังใจ
ให้คำปรึกษาเขาแบบเต็มที่เลย
ใช่ใช่ครับก็ผมว่าอยู่ข้างๆกันก็ปรึกษากันแล้วก็ให้กำลังใจกันเป็นสิ่งสำคัญครับ
แต่ช่วงที่ผ่านมาพลัสเตอร์บอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะ support เราได้เยอะมากในหลายๆด้าน
ก็ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ตื่นเต้นพอสมควร ก็ support ในหลาย ๆ ด้านเหมือนกันครับ ก็ต้องบอกว่าเราเหมือนกับเราอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อน เหมือนเรากำลังเปลี่ยนขั้นบันไดแล้ว รอบนี้เรามาทำธุรกิจ ก็โชคดี ที่มี partner ที่ดีครับ ในเรื่องของให้คำแนะนำการใช้ชีวิตด้วย ในเรื่องของ ยังไงดีอะ <laughs> ก็
เกินเหรอ เกินเหรอ
<laughs> ใช่ก็ทุกๆเรื่อง ก็บอกว่าอันนี้ครั้งแรกจริงๆครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆนะครับ เพราะว่าเราเองก็ คิดกันมา นานพอสมควรว่าจะมาดีไหมเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เราไม่รู้ว่าจะบวกหรือจะลบอะครับ เมื่อมีภาพออกไป ถ้าในมุม IG เรามุมพื้นที่ส่วนตัวเราเราต้องบอกว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ open พอสมควรกับรักครั้งนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเอ็นดูคู่เราแล้วก็เอ็นดูตัวพี่เขาด้วยครับ
แสดงว่าเราก็ยังมีความกังวลกับ คนกังวลในแง่ลบอย่างนี้ใช่ไหมสำหรับพลัสเตอร์เอง
จริงๆแล้ว ไม่ค่อยเอามาเป็น ข้อกังวลมากกว่า ต้องบอกแบบนี้ มันผ่านขั้นตอนการตัดสินใจมานานแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องพูดรวมๆก่อนเนาะว่ากระแสที่ออกไปอะครับมันอาจจะมีทั้งบวกและลบ ก็ ถ้าชื่นชอบก็ฝาก support ซึ่งกันและกันอย่า ทำลายเลยครับ ไม่ว่าจะความรัก คู่ไหนก็ตาม หรือความรักทั้งหมดบนโลกใบนี้เองก็ตามนะครับ
แต่ในมุมหนึ่งหลายคนก็ชื่นชมในคู่เราแล้วทุกคนก็บอกว่าอยากคู่เราเป็นไอดอลเรารู้สึกยังไงบ้างความที่สุดคนทำให้เราแบบอยากมีอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นตื่นขึ้นมาแล้วบอกอยากจะบอกว่าแบบ เราจะเป็นพัตเตอร์ให้ได้ <laughs> ครับผมจะดูแลเขาให้ดีแล้วก็พยายามจะ ทำแต่สิ่งดีๆที่ ให้คนเอาเป็นแบบอย่างได้ เพราะว่าการที่แบบ เป็นไอดอลของใครคนหนึ่งอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่เขาคงคิดว่า คนเนี้ยคงเอาเป็นแบบอย่างได้ แต่ว่า วันนี้ก็ต้องบอกว่าก็พยายามรักษาแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันให้เป็นในแบบที่เขาอยากจะให้เป็นได้ครับ
กับกดดันไหม
ครับ
กดดันไหมหลายคนบอกว่าคู่เราเป็นไอดอล
ก็ จริงๆก็ดีครับถ้าสมมติว่าเห็นแล้วแบบ ผมว่ามันเป็นความเป็นเรื่องปกติในสังคมแล้วกันเนาะ ผมว่ามันก็ไม่แปลกอะไรแล้วก็ถ้าทุกคนอยาก ชื่นชมผมก็ยินดีด้วยครับแล้วก็ฝากดูเราด้วยแล้วกันครับ
<laughs> ครับผม
กับการเตรียมการตอบคำถามวันนี้มันแน่นอนมันต้องเจอสื่ออย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้มันตื่นเต้นหรือมันต้องเตรียมกับการตอบคำถามมาก่อนจากบ้านไหมเออ
ต้องปรึกษากันอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ทุกครั้งอะมาคนเดียวพูดได้คล่องกว่านี้อีก
เออ
<laughs> ครั้งนี้ก็ตะกุกตะกักเหมือนกันครับ ทีแรกเราก็แอบคิดกันอยู่ว่าเขาก็ถามมาตลอดทางว่าเอ๊ะควรจะตอบว่าอะไรดีสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าให้ feeling เป็นคำตอบเขาเองดีกว่าถ้าเขาอยากจะตอบอะไรก็ ถามอะไรมาก็ตอบ <laughs> ดีกว่า
อย่างพี่เองอะค่ะพอเป็นแฟนกับแบบพลัสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยพอเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยคนกดดันไหมคะเพราะว่าคนจะรู้จักเราเยอะขึ้น
ก็ ไม่กดดันครับ
ก็ทำตัวตามสบายปกติเลย
ครับปกติครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ
ถ้าหลังจากนี้มีติดต่อพวกเราไปออกรายการอะไรเงี้ยเราพร้อมมั้ยเราต้องฝึก
skill การพูด
พูดมาเพราะจริงเขาก็พูดได้นะเขาเป็นผู้บริหารไง
ก็ ยินดีครับ <laughs> พร้อมจะบอกแล้วกันครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะเสพโซเชียลอย่างเดียว ดูแต่มุมที่เขามีความสุขนะครับบางทีกว่าจะผ่านแต่ละด่านแต่ละขั้นตอนมันก็ใช้ระยะเวลาผ่านการตัดสินใจมาค่อนข้างที่จะเยอะก็พร้อมที่จะเล่าให้ฟังแล้วครับ
อย่างด้านของคู่เราเองเรื่องของความสัมพันธ์กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เปิดตัวเป็นยังไงบ้าง ว่า
เรื่องเปิดความสัมพันธ์
เออใช่ความสัมพันธ์มันต้องใช้ชีวิตยังไงมันต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างเผื่อน้องๆจะได้เอาไปเป็นตัวอย่าง
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราอ่ะอยู่ในหน้าจอมาตลอดเนาะก็ทำงานในวงการบันเทิงมาตลอดสมัยก่อนนะครับก็ค่อนข้างจะกีดกันเรื่องทางเพศนิดหนึ่งแต่ตอนนี้โชคดีที่สังคมมันเปิดกว้างขึ้นทุกอย่างมันแบบมีการยอมรับกันมากขึ้นแล้วก็มีการศึกษาที่เข้าถึงมากขึ้นมันก็ทำให้ทุกอย่างมัน อาจจะง่ายกว่าแต่ก่อนนะครับส่วนเราเนี่ยจะเป็นเรื่องในเรื่องทีตกับคนในครอบครัวมากกว่าถึงขั้นทะเลาะกันกับพ่อแม่ก็มีครับเพราะว่า เขาก็ไม่ได้ยอมรับว่าวันหนึ่งลูกชายเขาจะมีแฟนเป็นเพศเดียวกัน จะมีแฟนเป็นผู้ชายอ่ะพูดได้ลูก เป็นเกย์ เราเป็นเกย์แบบนี้แล้ว มีชีวิตรักที่เป็นแบบนี้ พัดว่าคนส่วนใหญ่อะครับเราใช้ชีวิตผ่านการแคร์สายตาคนอื่นมากจนเกินไปจนลืมไปว่าบางครั้งเนี่ย เราควรจะทีทความสุขให้ตัวเองบ้างเนี่ยครับก็ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบ happy ครับ เป็นอะไรก็เป็นนะครับ แล้วก็ทำมันให้เต็มที่สักวันหนึ่ง เขาก็จะรู้สึกว่ายอมรับเราเองแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไป แบบรู้สึกว่ามันคือด่านที่เราจะต้องผ่านให้ได้เพื่อให้เขายอมรับไม่จำเป็นนะครับ ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าเราจะเป็นอะไรก็ได้ในแบบฉบับของเราครับ ครับ
ครับ